ป๊าดป่นปลาทูแบบแห้งเป็นตาแซ่บให้กินเลยเนาะ
อุ๋มยังกินบ่ได้
คือสิกินบ่ได้อิ๋ม
มื้อนี้ฉันสิพาคุณมาเฮ็ดแบบทดสอบ
แบบทดสอบอีหยังอีกอิ๋มฉันหิวแล้ว
เอาอุ๋มกะ ฉันอยากรู้ว่าแฟนเพจของเฮาเนี่ยมีคนหน้าตาดีหลายเท่าใดแม่อุ๋ม
อีหลีติอิ๋มเฮ็ดจั่งใดอ่ะฉันก็อยากรู้คือกัน
โอ้ยอุ๋มง่ายๆหนึ่งก็คือ แฟนคลับเฮาคนใดนี่ที่รู้โตว่าเจ้าของหน้าตาหล่อหน้าตาสวยหน้าตาดีก็ให้กดแชร์ไงอุ๋มแต่ว่าผู้ใดนี่ที่หน้าตาดีอยู่แต่ว่าก็พอใส่ได้ให้กดไลค์
อีหลีติอิ๋ม
แม่นแต่ว่าแฟนคลับของเฮานี่ผู้ใดผู้ฮ้ายกะให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆบ่ต้องกดอีหยังเลย
เอาติ
แม่น
ก็ดีได้ออิ๋มเฮาจั่งสิได้รู้ว่าแฟนคลับเฮาส่วนมากสิหน้าตาดีบ่
แม่นอุ๋ม <laughs> ก็สั่นเฮากินเลยเนาะ
โอเคอิ๋ม <laughs> ป๊าด ส่วนสิคิดคอนเทนต์ออกนะอิ๋มข้าวเย็นเบิด <laughs> กินเลยเนาะ
แซ่บบ่อุ๋ม อืม อุ้ม เฮาฟ้าวอิ่มเถาะ
เป็นหยัง
เอาคือฉันสิฟ้าวไปกดแชร์
เป็นหยัง
เอาก็ฉันคิดว่าฉันกะหน้าตาดีคือกัน